สวัสดีครับ ผมนายปิยเกียรติ ศรีศาลา รหัสนักศึกษา 5401001621091 นะครับ นี้ผมจะมาทำชิ้นงาน ชื่อว่าแกนคอหมุนจักรยานนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ เปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมาก่อนนะครับ สร้างชิ้นงานใหม่ ในคำสั่ง new เลือกเป็นประเภท part นะครับ จากนั้นเราจะมาเริ่มทำการสเก็ตชิ้นงานก่อนนะครับ โดยไปที่ Sketch Tab นะครับ เลือกคำสั่ง Sketch ครับ เราจะเลือก Plane เป็น Top Plane นะครับ เริ่มแรกเราจะ สร้างวงกลมขึ้นมาก่อนนะครับ โดยวงกลมแรกเราจะให้รัศมี 5 มิลลิเมตรนะครับ และวงกลมวงที่ 2 จะมีรัศมีเท่ากับ 13 มิลลิเมตรครับ จากนั้นกดโอเคครับ ต่อมาจะทำการกำหนดขนาดโดยไปที่คำสั่ง Smart Dimension นะครับ เลือกกำหนดขนาดวงแรกครับ เป็น จะเห็นว่ามีขนาด diameter เท่ากับ 10 มิลลิเมตรแล้วนะครับ และวงที่ 2 มีขนาดเท่ากับ 26 มิลลิเมตรนะครับ เมื่อทำการกำหนดขนาดเสร็จแล้วจะเห็นได้ว่า เส้นเป็นสีดำนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าเป็น fully defined นะครับ ต่อมาเราจะทำการ extrude ชิ้นงานโดยไปที่ feature นะครับ เลือกคำสั่ง extruded both base นะครับ จะเห็นได้ว่าชิ้นงานออกมาเป็นรูปสามมิติแล้ว เราจะทำการดึงชิ้นงานขึ้นมาให้มี ความยาว 150 มิลลิเมตรนะครับ โอเคจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคครับผม ต่อมาเราจะทำการลบมุม โดยใช้คำสั่ง chamfer นะครับ ซึ่ง chamfer จะต่างจาก fillet คือ chamfer จะเป็นการลบมุมแบบผิวตรงนะครับ แต่ fillet จะเป็นการลบมุมแบบผิวโค้งนะครับ จะไปที่ตรงนี้นะครับ เลือกเป็น chamfer โดยเราจะกำหนด ให้ ระยะ chamfer เป็น 2 มิลลิเมตรนะครับ โอเค เราก็เลือกส่วนที่ต้องการ chamfer นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคครับ นี้ชิ้นงานก็จะ ถูก chamfer ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นการใส่ ผิวชิ้นงานเป็นสีวัสดุต่างๆนะครับ โดยไปที่ Appearance ครับ นี้เราจะเลือกให้เป็น metal นะครับ เป็น steel แล้วกันครับ เลือกเป็น brush steel นะครับ ลักษณะสีแทบจะไม่เปลี่ยนจากเดิมเลย ก็ ตอนนี้ชิ้นงานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เซฟชิ้นงาน เราจะเซฟชิ้นงานในชื่อว่า แกนคอหมุนจักรยานนะครับ กดเซฟครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นสำหรับชิ้นงานนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ